มนุษย์เอ่ย สัตว์โลกและสัมภเวสีทั้งหลาย ที่ยังวนเวียนวกวนวังเววิเวโว
สัตว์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 เลย เฮ้ยเย็ดปืน I like it มามีเหี้ยอะไรมีเหี้ยอะไรไอ้กากไอ้กาก ไม่มีแดกเลยไม่มีแดกเลยแดกขยะไม่มีแดกเลย อุ้ยเหี้ยแม่งอุ้ยเหี้ยวิ่งเร็วไอ้สัตว์ เอาเหี้ยเอาล้มล้มล้ม กูเป็นใครกูเป็นใคร กูเป็นนักแคสเกมมือหนึ่ง <laughs> มือเหี้ยอะไรเท่าไหร่ไม่รู้เอ้ยยิงยิง เกมนี้กูเล่นมาก่อนไอ้ไฟ ล้ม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  โอเคครับ เกมนี้สามารถกด H เพื่อฮิวตัวเองได้นะครับ กด H นะครับ เพื่อฮิวตัวเองได้รักษาตัวเองครับ มีที่อะไรสัตว์ก็แก๊ก
Titan 1, if you're receiving, I'm in what looks like a school, and there's some guy. Holy mother!
ไปทางนี้นะครับ มาสัตว์กลัวอย่างเดียวกลัวหลอน เฮ้ยเฮีย คุยสัตว์เปิดเองไอ้เฮียนี่ ช่างแม่ เก็บครับมีเฮียอะไรเก็บให้หมด แย่ อุ้ยเฮียภาพหลอนอีกแล้ว นะครับโอ้ยเฮียมึงยังไงมึงมาเลยไอ้ไฟเด็กเขากำลังมีความสุขเขากำลังจะดูเบนเทนดูเบนเทนไอ้สัตว์นี่มึงเป็นตัวโกงละเป็นตัวโกงละเขาจะดูเบนเทนกันไอ้ไฟ ครับมันมาขัดจังหวะเวลาดูเบนเทนนะครับ มัน ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเด็กจะดูเบนเทน นะครับ แล้วก็พยายาม ค้นหานะครับมีเหี้ยอะไรค้นหาหมดนะ แย่ รีโหลดไปครับ เสียงเฮียอะไรวะ เอาเสียงน้ำหยดนะครับ เย็ด รีโหลด ทีนี้แม่งก็รอสิ กด R ครับเย้ โอเคครับนี่กด R มีเฮียอะไรพยายามเก็บให้หมดนะครับ เสียงหลอนๆแบบตุ๊ดๆนะครับ โอเค โดยส่วนตัวผมไม่เคยเล่นเกมหลอนๆครับเกมนี้ รู้สึกว่าจะสนุกเหมือนกันครับ โอ้ยเฮียภาพ นี่เธอรู้ไหมวันนี้จะมีเบนเทนฉาย นะอ้าวไปดูเบนเทนลูกไป นะครับ เบนเทน เราก็ไม่สนใจนะครับเราก็เก็บไอ้เฮียนี้ไป มีเฮียอะไรก็แกะ เดินไปเถอะ โอ้เย็ด ลงข้างล่าง อุ้ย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 เฮ้ยนายกูจะหาหนังสือหนังสือโป๊หนังสือโป๊หนังสือโป๊ไอ้สัตว์ นะครับเป็นแม้กระทั่งผีแต่ยังดูหนังสือโป๊นะครับ สงสัยชอบสงสัยชอบ สงสัยชอบ ขี้ลูกสุดหมด ขี้อะโน เฮ้ย เดช กูจ็อบ โน อุ้ยเฮียไอ้ลูกกระสุนหมด ดูซิผมจะสามารถสู้มันด้วยมือเปล่าได้หรือไม่ โอ้ยใจใจใจ ไอ้ไฟกูไปเซนมีดกูไปเซนมีดพีบีพีบีพีบีมันเคยปาหมดมีดอะ ใส่แตกใส่แตกไอ้สัตว์ ลูกกระสุนหมดแม่ง อุ้ยเฮียอะไรวะ อุ้ย สัตว์ไอ้เฮียปืนเก็บดิวะ ทำไมเก็บไม่ได้วะสัตว์ เฮียเกมนี้กอกแกกเลือกการเก็บปืนนะครับมันกดยังไงไม่รู้เหมือนกันครับ แล้วผมก็ไม่สามารถ เย็ด โอเค อะไรนะ เสียงเฮียอะไร มากูมีปืนกลกูมีปืนกลกูมีปืนกลล้มล้ม ไอ้กาก โอเคครับเราก็ไปต่อ อุ้ยยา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  โอ้ยเฮียกาก เฮ้ยเชี่ยลืมเก็บไอ้สัตว์เย็ด บ้า ปืนอีกแล้วปืนอีกแล้ว โอ้ยกอง เก็บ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  โอเคครับเราก็ใช้ปืนสั้นไป นะครับปืนกลเอาไว้บูนะครับ ปืนสั้นเนี่ยเอาไปใช้ยามจำเป็น โอ้ยเฮียพวกเราเย็ด มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มากูช่วยกูช่วย โอ้ยเฮีย มีพวก monster อยู่ข้างไอ้ยมีพวก เอ้ยเฮียมันออกมาข้างๆเอาแหลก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 เอาเฮียล้มล้มล้ม ล้มล้มล้มไป เฮียแหลกแหลกครับตรงนี้แหลกโคตรโคตร ล้มไปล้มไปไอเด็กเด็กเด็กตุ๊ดเด็กตุ๊ดเด็กตุ๊ดล้มล้มไปล้มไป เฮียเปิดเลยไฟยิงหน้าแตกหมดเร็วๆเปิดเลย วันตัวบูมแปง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 ล้มล้มแปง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  แปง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 
Damn, is it good to see you, Ray.
ล้มดิเฮีย
If you hadn't come along, I'd be dead. All right, we're supposed to meet up with S&R yesterday. Let's move out.
Let's move up แล้วครับวิ่งไป โอเคครับเกมนี้โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห นะครับใครดู Lord of the Ring นะครับ โอ้โหเฮียมึงทำมากเลยสัตว์ เฮียอะไร มา เปิดเลยสัตว์อย่ามามาดอยู่ เย็ด ปิดโอ้โหเฮียปิดมึงจะมาดอีก
Get to the radio tower. Maybe we can salvage equipment there if we need it.
มา Get to a
How could Intel have been so wrong?
tower connect
This place is anything but abandoned.
อะไรวะ
Something's not right. We should at least be able to hear the Titan 1 broadcast.
อ๋อนี่ครับ
Let's go.
Let's go.
The uniform's a little different from what I've seen, but this is definitely a Russian soldier. No question.
เฮ้ยเฮียโอ้ย เฮียปืน
Grab that shotgun, let's go.
This auto loading shotgun โอ้โหปืนลูกสองครับเย็ดเบสเย็ดเย็ดเย็ด อุ้ยแปงแปงแปงเพื่อนล้มเพื่อนล้มแบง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  โอเคครับเพื่อนเราไม่ล้มครับ เพื่อนเรา โอเคครับเราช่วยเพื่อนดันครับ โอ้ยดอนเย็ด แป้งล้มล้ม <laughs> เอาหัวยื่นออกมาหัวก็แตกสิครับ โอเคครับ เฮ้ยเฮียลูกกระสุนลูกซอง
Open the door, then cover me.
ปุ้มทีประตู slow motion ไอ้เหี้ยนี่ออกไปยิง headshot ทุกตัว
All clear.
โอเค
Ranco, flank right. I'll go left.
แอมโคเล่ เปลี่ยนทางกันเปลี่ยนทางกัน โดนลูกสองล้มเรียงตัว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  เป็นอะไรที่กากครับ
Come on, haul ass!
คามอนอุ้ยเฮีย ไหนไว้สัตว์ ไอ้เฮียที่ขาขาดแล้วยังยิงไอ้เชี่ยยังกัดได้ ปูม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  ปูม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 ไก่ละไป ไก่ละไปไก่ละไป เชี่ยพวกนี้ต้องยิงซ้ำนะครับไม่งั้นไม่ตาย เฮ้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยปูมละไป เฮ้ยเชี่ยแม่งเอาไอ้สัตว์กูตกอีกแป้งแป้ง แป้ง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 เด็กตาหมีเอาเชี่ยแป้งเด็กตาแป้งเด็กตาหมีไอ้สัตว์ เออช่วยกูด้วย
On me.
ไปไป เฮ้ยลูกกระสุนเย็ด โอเคครับเลือดเต็มแล้วเราต้องฮิวฮิวฮิว นะครับกด H เพื่อฮิวแล้วก็เก็บเลือดอาเย็ด ปุ้มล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 ้ม เดดอ อ๋อเราต้องไป ปลดล็อกประตูให้เพื่อนนะครับ เอาเฮียเอานี่
Go on, Ranco. Find a way to unlock the door. I'll hold up here. Reloading.
ไอ้ไฟล์กูไม่ตกใจหรอกไอ้ไฟล์กูรู้ไฟล์ก็แก๊ก
I'll maintain position here while you open.
โอ้โหเหี้ยเพื่อนโหดไอ้สัส แม่งเล่นเอาเท้าเหยียบ ไอ้ไฟล์แดกแดกแดกก่อนแดกก่อน เพื่อนไม่ได้เก็บครับเราก็เก็บมา
There's the radio tower.
รู้สึก ว่า
Let's contact Titan 1 and get out of this circle jerk.
เมืองนี้มันจะโอ้โห โอเคครับ ไปต่อไปต่อไปเลย เร็วๆเลยพวก โดดลงไป
On me.
ออนมี่ตามฉันมาเยส ไหนวะ ไหนวะไหนวะ
Stay frosty.